สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็จะชวนเพื่อนๆมาแปรรูปมะม่วงกันนะคะ ช่วงนี้มะม่วงราคาถูกมากๆเลยค่ะ ก็จะเอามาแปรรูปแบบง่ายๆนะคะทำเป็นมะม่วงตากแห้งหรือว่ามะม่วงหนึบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำเกลือสำหรับแช่มะม่วงกันก่อนนะคะ ใช้น้ำสะอาดประมาณ2ลิตรค่ะ กับเกลือป่น1ช้อนโต๊ะ คนให้เกลือละลายค่ะ ค่ะและมะม่วงที่เราจะใช้ทำวันนี้ก็แนะนำให้ใช้เป็นมะม่วงสุกนะคะ สายพันธุ์ไหนก็ได้ค่ะ วันนี้ในคลิปเราใช้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ ส่วนตัวได้มาในกิโลกรัมละแค่8บาทเองค่ะ ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำมาปอกเปลือกกันค่ะ ก็แนะนำให้ปอกเปลือกออกลึกๆหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ค่ะ ตัวเนื้อมะม่วงของเราจะได้ไม่ดำนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะปอกให้หมดนะคะ เดี๋ยวมาทำการหั่นเป็นชิ้นกันค่ะ ก็ฝานมะม่วงออกมาแบบนี้นะคะ ค่ะเราก็จะหั่นให้เป็นชิ้นนะคะ ขนาดไม่ต้องหนามากนะคะ เดี๋ยวจะแห้งยากค่ะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาแช่น้ำเกลือไว้ค่ะ เราจะหั่นให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวค่อยนำมาตากทีเดียวค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาเรียงใส่ตะแกรงทีละชิ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำให้แห้งโดยการใช้เครื่องอบผลไม้หรือว่าเครื่องอบลมร้อนนั่นเองค่ะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีจะใช้วิธีการตากแดดเอาก็ได้นะคะ แต่อาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยค่ะ 2-3 วันค่ะ ส่วนเครื่องนี้นะคะก็เป็นเครื่องอบลมร้อนหรือว่าเครื่องอบผลไม้ค่ะ เราจะอบที่อุณหภูมิ 65 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 8-10 ชั่วโมงค่ะ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณแล้วก็ขนาดชิ้นของเพื่อนๆแต่ละคนด้วยนะคะนี่ค่ะเราก็อบมะม่วงมาจนแห้งดีแล้วนะคะ ใช้เวลาโดยรวมไปประมาณ 10 ชั่วโมงค่ะสำหรับวิธีการเก็บรักษานะคะ แนะนำให้เก็บใส่ถุงหรือบรรจุภัณฑ์ที่ไม่ให้โดนลมนะคะ มะม่วงของเราก็จะอยู่ได้นานหลายเดือนเลยค่ะและในส่วนของรสชาตินะคะ มะม่วงตากของเราก็จะให้รสหวานตามธรรมชาติเลยค่ะ ถ้าใครใช้มะม่วงที่สุกงอมหน่อยนะคะ ก็จะออกรสหวานอย่างเดียวค่ะ แต่ถ้าใครใช้มะม่วงหามก็จะออกรสอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ กลิ่นเขาก็จะคล้ายๆกับมะม่วงกวนนะคะ หอมแล้วก็น่าทานมากๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องเนื้อสัมผัสเขาก็จะออกเหนียวๆหนึบๆนะคะ เคี้ยวเพลินๆเลยค่ะ ส่วนใครที่ฟันไม่ดีก็ใช้วิธีการอมเอานะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูแปรรูปมะม่วงง่ายๆนะคะ เอาไว้ทานเล่นเพลินๆกันค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ไปลองทำทานกันดูนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ